บอกว่าพระโตโน่นะออกบิณฑบาตเป็นครั้งที่สอง
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้เมื่อคืนฝนตกลงมาอย่างหนักไม่หยุดเลยฮะแต่พอพระโตโน่เดินออกจากวัดเท่านั้นฮะฝนหยุด
ค่ะ อืม
ชาวบ้านลือบอกว่าเฮ้ยนี่เป็นบารมีอะไรหรือเปล่าฮะ
ค่ะ
ไอสิ่งที่พระโตโน่เนี่ยได้มาบวชครั้งนี้นะฮะก็อาจจะส่งผลทำให้เหมือนเกิดปาฏิหาริย์อะไรขึ้นมาฮะช่วงเช้าที่ผ่านมาครับพระโตโน่ครับพร้อมพระที่ร่วมบวชด้วยกันอีก3ลูกเนี่ยออกบิณฑบาตเป็นวันที่2นะครับในชุมชนเขตเทศบาลตำบลธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับระยะทางไปกลับประมาณ4กิโลได้ ระหว่างทางก็มีญาติโยมนะครับที่ศรัทธาเนี่ยมาร่วมทำบุญกันเยอะเลยทีเดียวฮะหลังจากพระโตโน่เนี่ยเข้าพิธีอุปสมบทตอบแทนคุณนะครับสร้างอานิสงส์ให้แก่พี่น้องชาวไทยแล้วก็ชาวลาวครับที่ให้การสนับสนุนโครงการว่ายน้ำข้ามโขงเพื่อการกุศลนะฮะช่วยเหลือทั้งโรงพยาบาลนครพนมแล้วก็โรงพยาบาลแขวงคำม่วนของสปป.ลาวเนี่ยแหละครับคืออย่างที่บอกไปไม่เชื่อก็ต้องเชื่อฮะเมื่อคืนฝนตกหนักเลยแต่พระโตโน่เนี่ยพอเดินออกมาหน้าวัดเท่านั้นเองฮะฝนหยุดเลยชาวบ้านก็เลยบอกว่าอาจจะเป็นอานิสงส์ของผลการสร้างทานบารมีครั้งนี้หรือเปล่ารวมไปถึงบารมีขององค์พระธาตุพนมที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองด้วยนะ
ค่ะ ค่ะพระโตโน่ก็บอกว่าวันนี้จะเดินทางข้ามไปที่แขวงคำม่วนสปป.ลาวไปจำวัดปฏิบัติธรรมที่วัดพระธาตุศรีโคตรบองและโปรดญาติโยมที่ออกรับบิณฑบาตตามกิจวัตรของสงฆ์นั่นเองนะคะจากนั้นในวันที่ 13 มกราคม 2566 จะกลับมาที่จังหวัดนครพนมออกบิณฑบาตในเขตเทศบาลเมืองนครพนมที่ลานพญาศรีสัตตนาคราชนะคะแล้วก็ร่วมทำบุญตักบาตรสาธุบุญร่วมกันเป็นการสร้างอานิสงส์ตอบแทนคุณทั้งชาวไทยและชาวสปป.ลาวโดยยืนยันว่าจะสร้างทานบารมีทำความดีเพื่อสังคมให้ดีที่สุดไม่ว่าจะอยู่ในสถานะพระสงฆ์หรือว่าในสถานะคนธรรมดาก็ตามนะคะ
พระโตโน่ก็ยืนยันบอกว่าเดี๋ยวจะสึกวันที่15 มกรานะครับที่วัดพระธาตุพนมนะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวดูเรื่องราวต่างๆแล้วกันนะครับแล้วก็อนุโมทนาสาธุด้วย
สาธุด้วยค่ะ
นะครับ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8